คืนนั้นพวกเราสามคนตัดสินใจทำเรื่องบ้าบิ่นที่สุดในชีวิต นั่นคือการบุกเข้าไปในโรงพยาบาลเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ตึกสีเทาทะมึนตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความมืดมิด มีต้นไม้เลื้อยปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นหน้าต่าง ทุกคนต่างรู้ดีว่าที่นี่มีเรื่องเล่าลือมากมายเกี่ยวกับวิญญาณคนไข้และหมอที่ยังคงวนเวียนอยู่ โดยเฉพาะเสียงกรีดร้องจากห้องฉุกเฉินที่ไม่เคยเงียบหายไปไหนเลย พวกเราค่อยๆย่องเข้าไปด้านใน กลิ่นอับชื้นของซากความตาย สนิม และยาเก่าๆ คละคลุ้งไปทั่วทางเดินที่มืดมิด ฝุ่นหนาเตอะปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ราวกับกาลเวลาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ ความหนาวเย็นที่กัดกินเข้ามาถึงกระดูก ไม่ได้มาจากอุณหภูมิภายนอก แต่มันคือความรู้สึกวังเวงจากบรรยากาศที่กดดัน พวกเราพยายามส่องไฟฉายนำทาง แต่แสงจากไฟก็ดูเหมือนจะถูกกลืนกินไปกับความมืดมิดเบื้องหน้า เสียงฝีเท้าของเราก้องกังวานไปทั่วโถงทางเดินที่ว่างเปล่า มีใครบางคนเหมือนกำลังเดินลากของมาตามทางเดินที่อยู่ไกลออกไป แต่เมื่อพวกเราหยุดฟัง เสียงนั้นก็เงียบหายไป ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในที่สุดพวกเราก็มาถึงหน้าห้องฉุกเฉิน ประตูเหล็กบานใหญ่ที่เคยถูกปิดตาย ตอนนี้กลับแง้มออกเล็กน้อย เผยให้เห็นความมืดสนิทภายใน เสียงหัวใจของพวกเราเต้นระรัว เมื่อก้าวเข้าไปด้านใน บรรยากาศยิ่งเย็นยะเยือกจับขั้วหัวใจ อุปกรณ์การแพทย์เก่าๆ ที่สนิมเขรอะวางเกลื่อนกลาด ผ้าคลุมเตียงฉุกเฉินสีขาวที่ซีดจางและขาดวิ่น ปลิวไหวไปมาตามลมที่พัดมาจากไหนไม่รู้ ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องอันโหยหวนก็ดังขึ้นมาจากมุมห้อง มันไม่ใช่เสียงเดียว แต่มันเป็นเสียงซ้ำๆ กรีดร้องไม่หยุด ราวกับกำลังเจ็บปวดทรมานสุดแสนสาหัส พวกเราตัวแข็งทื่อ มองหน้ากันด้วยความหวาดกลัวสุดขีด พยายามวิ่งออกไปจากที่นั่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เสียงนั้นยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในส่วนประสาทของเรา แม้จะออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ตาม จนถึงทุกวันนี้ เสียงกรีดร้องจากห้องฉุกเฉินนั้นก็ยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำของฉัน มันเป็นเสียงที่ไม่มีวันเงียบลง และฉันก็เชื่อว่ามันยังคงดังก้องอยู่ในโรงพยาบาลร้างแห่งนั้น ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม